แม่ขวัญแม่ขวัญกบเข้าบ้านแล้วจับเร็วกบกบกบเข้าบ้าน ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาท์มอยเรื่องของงานถักงานฝีมือนะคะ ก็เมื่อคืนเกิดอาการหอมนินอยากจับกบ นะคะ ก็เลยเป็นภาพอย่างที่เห็น ใครอยากถักนะคะ อย่าลืม กด Subscribe ไลค์แชร์กันก่อนนะคะ แล้วก็เปิดกระดิ่งด้วย เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดพร้อมกันแล้วเราไป จับกบกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือจับกบตะมุตะมิกันนะคะ เราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้กันในคลิปวิดีโอนี้กันก่อนเลยนะคะ เริ่มแรกเลยขวัญขอใช้สีเขียวขนาด4พลายนะคะ เป็นเขียวมะนาวนะคะ เป็นตัวกบ ส่วนท้องกบก็จะเป็นสีครีมนะคะ ใครไม่มีสีครีมจะใช้เป็นสีขาวก็ได้ หัวเข็มนะคะ ขวัญจะใช้เป็นเบอร์ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม 3/0 และ 4/0 สีทองแบบนี้นะคะ ตาที่ใช้ในการตกแต่งก็จะเป็นลูกปัดขนาด 6 มิลนะคะ แล้วก็ไหมสีแดงนะคะ จะแดงสดแดงเลือกเนาะ แดงหรือชมพูก็แล้วแต่เลยจ้านะคะ วัสดุอุปกรณ์เราพร้อมกันแล้ว เราก็ไปลงมือจับกบตะมุตะมิกันดีกว่าค่ะ
เราก็จะเริ่มต้นที่การถักตัวก่อนนะคะ คล้องไหมที่นิ้วก้อย แล้วก็มาที่นิ้วชี้ แบบนี้นะคะ เราจะทำเป็นลักษณะของวงกลมหรือ magic ring นั่นเอง ใช้หัวเข็มขนาดเบอร์ 4/0 นะคะ คล้องเข้าไปในห่วงแบบนี้เกี่ยวขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็ล็อกค่ะ ขึ้นโซ่หนึ่งครั้งเพื่อการล็อก จากนั้นแล้วนะคะ จิ้มลงไปในห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นเกี่ยว ปึ๊บ ใครที่ดูเก่าอยู่แล้วอาจจะรู้แล้วนะคะ ว่าขวัญจะถักยังไง ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ขวัญพูดอะไรงงๆก็อย่าเพิ่งปิดช่องนี้กันนะคะ ก็ดูกันไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นลักษณะการถัก X ค่ะ ใส่เข้าไปในห่วง เกี่ยวไหมในลักษณะแบบนี้ งัดขึ้น เราจะทำทั้งหมด 8x ค่ะ 4 ละ 5 6 7 แล้วก็ 8 เพื่อให้ชัวร์นับกันอีกทีหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ถ้ากล้องมันเบลอไปบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าตัวระบบมือถือขวัญเขาจะเป็นแบบ จับความเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย พอใกล้มากเกินไปภาพก็จะเบลอได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างถักตึงถักแน่นนะคะ เอาหัวเข็มเบอร์ 3 จิ้มเข้าไปในหลักเริ่มต้นแบบนี้ เราจะทำลอลิงหอหีบหรือการจบ C นั่นเองนะคะ รอดออกมาได้2ห่วงแบบนี้แล้ว รูดออกให้หมดเลยค่ะ โอเค เราได้แถวที่1แล้ว วกกลับมาเป็นหัวเข็มเบอร์ 4/0 เหมือนเดิม จากนั้นเกี่ยวลอดผ่านจ้า นะคะ แล้วก็จิ้ม ปุ๊บลงไปเลย นะคะ แล้วก็เกี่ยวออกมา 1จิ้มมาอีกครั้งหนึ่งค่ะในขณะเดียวกันจะเห็นว่าขวัญจะตวัดปลายไหมไปด้วยเนอะเป็นการเกี่ยวเก็บชิ้นงานนะคะ2อ๋อขอโทษทีขอโทษทีลืมไปแถวที่2แล้วหลักที่1เราจะใส่ตัว V ตัว V ก็คือการถักซ้ำลงณแถวเดิมณจุดเดิมไม่ใช่แถวเดิมณจุดเดิมหลักเดิมนะคะ2ครั้งครั้งที่1ครั้งที่2 V ตัวที่2จิ้มลงไปใหม่หลัก ปึ๊บ เกี่ยวขึ้นมา2แล้วก็รวบหมดเลยครั้งที่1จิ้มลงไปณที่หลักเดิมนะคะยังไม่เคลื่อนปึ๊บครั้งที่2หน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้โอเคเดี๋ยวขวัญไปทำต่อนะคะ โอเคจากนั้นแล้วนะคะเราก็อย่างที่บอกใครที่ดึงแน่นดึงตึงนะคะก็ เอาหัวเข็มอันเล็กหัวเข็มอันเล็กนะคะขวัญพูดผิดไปบ้างก็ขออภัยเกี่ยวมันจะได้ลอดผ่านง่ายสำหรับคนที่ดึงตึงใครที่ไม่ดึงตึงเลยก็ถือว่าเป็นการถักแบบสบายๆในแถวที่3นะคะเราจะเป็นการถักปกติในที่นี้ก็คือ1หลักต่อ1ตัว x ถัก x ขึ้นโซ่ตรงไหนพูดผิดค่ะขึ้นโซ่ตรงไหนเราก็จะใส่ตัว x กันตรงนั้นเพื่อไม่ให้แถวเขาเบี้ยวจะสังเกตว่าพอเราใส่ปุ๊บเราดึงเล็กน้อยนะคะ เราก็จะไม่เห็นรอยต่อกันแล้วโอเคทีนี้เราก็จะถัก1หลักต่อ1ตัว x ไปรอบเลยมานับกันดูค่ะว่าเราจะได้ทั้งหมด 16x หรือเปล่า เวลาเรานับแถวนะคะตรงเนี้ย1ตรงนี้2ตรงนี้3อ๋อขอโทษทีเผอิญขวัญปรับตำแหน่งขากล้องด้วยมันเลยทำให้โดนบ่อยขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าใครมึนนะอ่ะหลักที่1เหมือนเดิมค่ะขึ้นโซ่ตรงไหนเราจะถัก x ตรงนั้นจะสังเกตว่าขวัญจะดึงเข้าหาตัวเล็กน้อยเพื่อให้งานเขาแน่นขึ้นนั่นเองกระชับนั่นเองนะจ๊ะหลักที่1ถัก x เป็นปกติมาในหลักที่2นะคะเราก็จะใส่ตัว v นะคะทำแบบนี้ไป8คู่เลย นะคะวิธีการนับก็คือ1 2แล้วก็3ลงในหลักเดิม อันที่2 1 2 3 4 5 6นะคะถักไปแบบนี้จนรอบเลยแล้วเรามาดูกันค่ะว่าเราจะได้ทั้งหมด24อัพเป่า1 2 3 4มาในแถวที่5และแถวที่6นะคะเราจะถักเป็นปกติไม่เลื่อนไม่ลดไม่อะไรต่างๆทั้งหลายทั้งแหล่นะคะเพราะฉะนั้นนับด้วยนะคะให้ครบ24หลัก จะสังเกตว่าพอมาในแถวที่6หลังเขาจะโค้งลงเล็กน้อยแต่ด้วยความที่เขาถัก8หลักนะคะ8หลักต่อขึ้นต้นหลังเขาก็เลยจะออกแนวแป้นมากกว่ากันที่มันจะเป็นนูนเป็นหลังเต่าเนอะ นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อย่าลืมนับกันด้วยนะคะทีนี้เวลาที่เราถักไหมเนี่ยนะคะข้อที่เราจำเป็นและสำคัญที่สุดเลยนะคะ1ก็ระวังเรื่องของเมื่อกี้ใครเห็นบ้างเอ่ยเส้นผมนะคะเส้นผมหรือขนสัตว์เลี้ยงของเรานะคะห้ามติดเข้าไปในตัวตุ๊กตาเลยแล้วอันดับที่2ก็คือเวลาเราเกี่ยวไหมเราจะต้องเกี่ยวแบบนี้ปื๊ดลอดผ่าน ให้ได้2ห่วงแบบนี้หงายเข็ม ปื๊ด อันนี้คือการถักให้ได้ตัว X ที่สวยงามนะคะดูมาอีกทีนะคะจิ้มลงไป เมื่อกี้ใครอาจจะดูในลักษณะของการถักแบบด้ามมีดอันนี้เป็นการจับแบบปากกาละ โอเค ก็หวังว่าคงจะนำตอนนี้ก็นะคะ เพื่อนๆมากันเต็มแล้ว กบเขียดล้อกันเข้าไปนะจ๊ะอ่ะมาถึงในแถวที่8นะคะ หลักแรกขึ้นโซ่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่ะเราก็มาจิ้มในหลักแรกเลยค่ะ แล้วก็เกี่ยวลอดขึ้นมาปุ๊บถักตัว x นั่นเองนะคะ จะสังเกตว่าพอเราขึ้นหลักเริ่มต้นปุ๊บ เราจะมองไม่เห็นรอยต่อนะมาในหลักที่2เราจะทำการลดเขาค่ะ ลดก็คือการถักตัว A นั่นเองนะจ๊ะ โอเค เราก็เกี่ยวเส้นหน้าขึ้นมา1เส้น อันนี้เป็นการลดในสไตล์แบบของขวัญนะบอกกันก่อน โอเค เราได้2หลักมาในลักษณะแบบนี้แล้ว เราก็ตวัดใหม่ค่ะ ปึ๊ดลอดลงให้หมด ครั้งที่1รวบครั้งที่2ดูใหม่ทีนะคะ ถัก x 1หลักที่2เราก็เกี่ยวขึ้นปุ๊บ แล้วก็2หลักเกี่ยวคู่กันนี้3กับ4เราจะเกี่ยวมาแบบนี้2กับ3ผู้ผิดอ่ะ2กับที่3ถักมาปุ๊บได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะปุ๊บพันหัวเข็มค่ะแล้วก็เกี่ยว แบบนี้ไปทั้งหมด8ครั้งนะคะ ครั้งที่ เกี่ยวปุ๊บ ให้ไหมพันหัวเข็มแบบนี้นะคะ ปลดครั้งที่1ก็คือการรวบนั่นเอง รวบในครั้งที่2ตัว A ตัวที่3จบในแถวที่8แล้วนะคะ เราก็จะมายีใยกันก่อนนะคะ ใส่เยื่อใส่ใยกันก่อนนะคะ เวลาเราใส่ก็ยีกันนิดนึงเพื่อไม่ให้เขาจับตัวเป็นก้อนนั่นเอง นะคะ ถามถึงว่าไซส์เล็กจำเป็นต้องฉีกไหม ก็ถ้าฉีกได้ก็จะดีนะคะทำให้ตัวเขาแบบจับแล้วไม่มีความเป็นปุ่มปมนั่นเอง แล้วก็กดเขานิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะถักต่อ ทีนี้แถวที่9เนี่ยนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนสีใหม่ค่ะ ขวัญขอใช้หัวเข็มเบอร์3นะคะ เพื่อลอดผ่าน หลักได้ง่ายๆ ปื๊ดดึงมาก่อนเลยจ้านะคะ จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ ไปพาเอาไหมสีขาวหรือสีครีมเนี่ยนะคะ ที่สำคัญเห็นนะคะ ว่าขวัญจะพยายามกดใยเข้าไปนะคะ วางทาบจ้ะ มาในหลักที่1นะคะ หลักตอนที่เราเริ่มต้น จะยากนิดนึงก็ตอนนี้แหละค่ะ เพราะว่าใยมันจะฟูปิดตัวเขาเรียกอะไรนะ ปิดตัว ไหมนั่นเองนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึง เผื่ออาจจะเกี่ยวพลาดไปโดนเส้นใยแล้วใยมันทะลักนั่นเองนะคะ อ่ะ เอาใหม่ พอเราพลาดได้แล้วใช่ไหมคะ ปึ๊บ ทิ้งปลายไหมไว้สัก นิ้วหนึ่งถึง2นิ้ว ลอดผ่านเลยค่ะ ลอดออกให้หมดเลย ทั้งสีเขียวสีขาว ดึงเส้นสีเขียวให้ชิดติดกันนะคะ จากนั้นแล้วเราก็ใช้กรรไกรในการ แงบสีเขียวออกเลยนะคะ โอเค สีเขียวเราพักไว้แล้ว เราไม่ใช้เขาแล้วนะคะ ปึ๊บ ขมวดเขานิดนึงนะคะ อ๋อ อย่าลืมขึ้นโซ่ก่อนนะคะ หลักเริ่มต้น แล้วก็ ดึงเพื่ออะไรคะ เพื่อกันไม่ให้สีขาวเขาหลุดออกนั่นเองนะคะ มือใหม่หัดถักก็ค่อยๆ ใจเย็นๆ หลักที่9นะคะ เราจะถักเป็นปกติไม่เพิ่มไม่ลดใดๆ เกี่ยว นะคะ ดูอีกทีนะคะ ขวัญจะกดเอาใยลงไปข้างล่าง แล้วก็ถักเป็นปกติแบบนี้ นะคะ ให้ได้16หลักเลยค่ะ ในขณะเดียวกันก็ค่อยๆทยอยใส่ใยด้วยนะคะ เพื่อให้เขาอ้วนกลมนั่นเอง จากนั้นแล้วเกี่ยวลอดผ่านเลยค่ะ แถวนี้เราจะถักตัว A ทุกหลักเลยนะคะ ก็คือการลูดปิดนั่นเองนะ อาจจะเกี่ยวยากนิดนึง เหมือนเดิมค่ะ เกี่ยวเส้นหน้าออกมาแบบนี้2เส้น ปลดครั้งที่1 ปลดครั้งที่2 โอเค เดี๋ยวเราไปทำอีก 7A ค่ะ นี้เราก็จะมาถักส่วนขากันนะคะ ก็เหมือนเดิมจ้า พันนิ้วก้อยแล้วก็มา เกี่ยวที่นิ้วชี้คล้องห่วงเป็นวงกลมนะคะ เมจิกริงเหมือนลำ นะคะ แล้วก็ใส่โซ่เข้าไป แล้วก็ถักตัว X ลงในห่วงนะคะ ทั้งหมด 4 หลัก 1 2 3 แล้วก็ 4 จากนั้นเราก็ดึงปลื้ดเลยจ้า การถักเท้านะคะ อย่าพยายามถักแน่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนตำแหน่งที่เป็นเล็บเท้าเขาเนี่ย มันจะจิ้มไม่ลงนะคะปึ๊ดเกี่ยวรูดผ่านออกให้หมด นะ โอเค ได้ละแถวที่1 เล็กๆตะมุตะมิไป ขึ้นโซ่ค่ะ ต่อไปนี้เราจะถักด้วยหัวเข็มเบอร์ 3/0 นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกผ่อนน้ำหนักมือกันนิดนึง หลักที่1นะคะ เราก็จะถัก X ค่ะ ผ่อนน้ำหนักมือคืออะไร คือเราจะไม่ดึงเขาแรงๆนั่นเองนะคะ ด้านนี้เราก็จะไม่ล้างเขาแบบอย่างนี้นะคะ อันนี้คือการถักแน่น เห็นไหมคะ มันจะเริ่มห่อเข้าไป หลักที่2นะคะ เราก็ เกี่ยวปื๊ดรูดผ่านให้หมดปุ๊บ ถัก V นะคะ ก็คือซ้ำในหลักเดียวกัน2ครั้ง อีกครั้งหนึ่ง อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งก็1ตัว x ในขณะเดียวกันขวัญก็ตวัดปลายไหมเก็บไปด้วยนะคะ1ตัว V ปื๊ด แล้วก็ ถ้าใครไม่มั่นใจตรงนี้นะคะ ใช้ตัวช่วยตัวนี้นะคะ เป็นการมาร์กตำแหน่งก็ได้ แต่ขวัญถักบ่อยแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ นอกจากในกรณีที่เราต้องการส่วนหน้าส่วนหลังอะไรเงี้ย เราก็จะ ใช้ ก็คือเวลาเราเกี่ยวอะตรงนี้มันจะมีรอยต่อ เราจะรู้ของเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั่นปุ๊บ เราก็จะคล้องตัวนี้เอาไว้เพื่อให้รู้ตำแหน่งนั่นเอง มาเล่นกันเพลินละ แถวที่3นะจ๊ะ แถวที่3ของเรา เราก็จะถักเป็นปกติไม่เพิ่มไม่ลดนะคะ นับกันด้วยนะ ได้6หลักไม่เอ่ย ผ่อนน้ำหนักมือนะคะ อย่าไปดึงเขาแรง ไปเรื่อยๆ สบายๆ ถ้าเราไม่ดึงเขาก็ไม่เจ็บมือเรานะจ๊ะ งานก็ออกมาสวยงามไม่ฟีบไม่แน่นจนเกินไป แถมเราอาจจะถักได้เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ ก็ลองกันดูจ้า โอเค เราได้ทั้งหมด6หลักแล้วนะคะ ปึ๊บ รอหอคือการเกี่ยวจบนั่นเองนะคะ งานเขาก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ จากนั้นแล้วนะคะ อันนี้คือการพับทบ ขึ้นโซ่ค่ะ ปื๊ด1จากนั้นแล้ว ทำเหมือนตอนนี้เลยค่ะ เหมือนตอนเราจบ เกี่ยวเส้นที่1ด้านนี้ เกี่ยวเส้นที่2ของอีกฝั่งนึงที่เราพับทบเอาไว้นะคะ จะบอกว่า <laughs> ขาหลังนะคะ ขาหน้าขาหลังเหมือนกันนะคะ ไม่เพิ่ม ไม่มีอะไรต่าง แต่ต่างกันตรงที่ว่าขาหลังเนี่ยเราจะใส่ใหญ่ลงไปให้เขาป่องๆนิดนึงนะคะ เหมือนในลักษณะของกบที่กำลังเหยียดขาเตรียมพร้อมจะกระโดด เอ๊ะ เหยียดหรือย่อ น่าจะประมาณย่อเนาะ ย่อขาเขาก็จะอ้วนๆนิดนึง อะไรประมาณนั้นนะ แล้วแต่ค่ะ ใครจะเรียกย่อ ใครจะเรียกกระโดด ว่ากันไปนะคะ กดเข้าไปนิดนึงค่ะ ระวังเราเกี่ยวโดนใหญ่ด้วย เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เกี่ยว มันจะอยู่ประมาณ 3-4 หลัก หลักที่2ปึ๊บเดี๋ยวนะคะ เกี่ยวเส้นหน้า ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นไหมนะอ่ะ ปึ๊บ ได้2หลักแบบนี้ เส้นหน้าและเส้นหลัง ลอดผ่านขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวรวบเลย มันก็คือตัว x นะคะ 1 เรานับตัวสันโซ่ไปด้วยนะคะ 1 2 3 โอเค หลักสุดท้าย ปึ๊บ ได้4แล้วใช่ไหมคะ พลิกกลับค่ะ ทีนี้เราจะมาทำนิ้วกันแล้วนะคะ นิ้วเท้า 1 2 ขึ้นโซ่ทั้งหมด3นะคะ จากนั้นแล้ววกกลับมาในโซ่ที่กำลังนี่ ตัวนี้นะคะ โซ่ที่1ปึ๊บ เกี่ยวรูดผ่านออกมาให้หมดเลยการจบ C นั่นเองรอหอนั่นเอง จิ้มลงไปนะคะ ในหลักถัดไปได้เลยค่ะ เกี่ยวขึ้นมา คอควายทอทง อันนี้ก็คือพันควักธรรมดาหรือตัว x นั่นเอง 1 2 ขึ้นโซ่2 ต่อไปเลยนะคะ โซ่2 เสร็จแล้วปุ๊บ ถอยหลังกลับมาที่หัวหมุดที่เราได้ถักตัว x เอาไว้ปุ๊บนะคะ แล้วเราก็รอลิงหอหีบ หรือการจบ C มันก็จะเป็นตุ่มน้อยๆแบบนี้นะคะ โอเค เราก็ทำแบบนี้ไป 1x อนุญาตเร็วเลยนะคะ 1 2 จากนั้นเราก็เกี่ยว ลอดผ่าน หลักสุดท้ายหลักที่4นะคะ มีแอบตึงบ้างเล็กน้อยนะว่ากันไป แล้วก็เหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บเก็บงานเลยค่ะ เมื่อครู่นะคะ เราก็ได้ใช้อุปกรณ์เสริมของเรานะคะคือเข็มเย็บไหมพรมนั่นเองนะคะ หัวเขาจะโตนิดนึงเห็นไหมนะใครไม่มีเข็มหัวโตขนาดนี้จะใช้เป็นเข็มปักแผ่นเฟรมก็ได้ และอุปกรณ์เสริมชิ้นต่อมาก็คือเข็มสอยนั่นเองนะคะ ขอด้ายสีดำนะคะ เราจะมาเย็บดวงตากันนะคะ แทงไปตรงไหนด้านหนึ่งของตัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะขอนับแถวแป๊บ1 2 3 4โอเค อยู่ในแถวที่4 1 2 3 แล้วก็4โดยประมาณนี้4กับ5นะคะ จิ้มขึ้นไปเลย ดึงนะคะ ดึงให้เขาเรียกนะซ่อนปมซ่อนปลายเสร็จแล้วเราก็ร้อยจ้า อันนี้ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวในการมองรูเข็มนะคะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมองยากเนอะเพราะว่ารูก็ค่อนข้างใหญ่อยู่1 2 3 4ประมาณหลักที่5นะคะ ให้อยู่ในบรรทัดแถวเดียวกันปึ๊บดึงเลยจ้า คลี่นะคะ ไม่ให้เขาเป็นปมเป็นไขว้ดึงอีกทีแล้วเราก็ร้อยลูกตาอีกข้างหนึ่ง ตากบเขาจะค่อนข้างโตแล้วก็ห่างนิดนึงนึกไม่ออกนึกถึงเคโรเกโรเกโรเกโรก็ได้นะจ๊ะ โอเคปึ๊ด แล้วก็จิ้ม ลอดไปลอดมาแบบนี้นะคะ ระวังด้ายพันกันด้วยนะคะ พยายามดึงนิดนึงเพื่ออะไรเพื่อให้เขาเข้าไปในตัวเบ้าเขานิดนึงนะคะอ่ะแล้วเราก็ร้อยไปร้อยมาอีกสัก 2-3 ครั้งค่ะ พอได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเราก็จิ้มไปจิ้มมาสัก2 ครั้ง3 ครั้งนะคะ ไม่ตัดเลยทีเดียวนะโอเคปึ๊บเอากระโดดนอกเฟรมกบกระโดด <laughs> แล้วก็ตัดเลยค่ะ โอเค จับกบมาได้แล้ว แต่ปากยังไม่มา โอเค เราก็ไปทำที่ปากโดยใช้เหมือนเดิมค่ะ ไหมสีแดงนะคะ อย่าลืมขมวดปมไว้นิดนึงด้วยนะคะ เพื่อเวลา เย็บแล้วเขาไม่เลื่อนไปไหน เหมือนเดิมค่ะ จิ้มไปส่วนใดส่วนหนึ่งของนั้น มาที่ดวงตาด้านหนึ่งนะคะ อันนี้เย็บขาสูงไปนิดไม่เป็นไร คิดว่าเขากำลังก้าวแล้วกันเหมือนเดิมค่ะ ไม่ลงใช่ไหมไม่ลงก็เอาก้นเข็มนี่นะคะชัยเขาเข้าไป นิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็วาดปากมาหาดวงตาเขาอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ จิ้มต่ำลงสักหนึ่งแถว เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ดึงเลย โอเคเราก็ได้กบแล้วค่ะ จิ้มพรวดเข้าไปเลย อย่าดึงแรงนะคะ เดี๋ยวปากเขาจะบุ๋มเข้าไป อันนี้คือกรณีที่ดึงแรง แล้วก็ดึงขึ้นแล้วก็จิ้มไปจิ้มมาอีก 2-3 ทีในตัวเขา ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่ขวัญแม่ขวัญ อันนี้ตัวอะไร หอมนินเล่นได้ไหม เล่นได้จ้ะลูก มันคือกบค่ะ กบตะมุตะมินะคะ โอเค ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับน้องกบ2ตัวนะคะ ที่หอมนินจับมาได้ โอเค คลิปวันนี้ก็ยาวไปแล้วนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะจ๊ะ ตรงบริเวณ เห็นไหมเอ่ย จึ๊ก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 ตรงนี้นะจ๊ะ อ๋อ ที่สำคัญเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดตลอดจ้า นะคะ วันนี้ขวัญและหอมนินไปกันก่อนค่ะ บาย